สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทาน แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน เต้าหู้กับ เห็ดนะคะ แล้วก็มีปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็กนี่เราจะทำให้มันหวานปลาแรมปลาแรมก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบกินหวาน นะฮะแต่พี่จุ๋ม แค่เค็มนิดๆก็พอแล้วนะคะ ถ้าอยากกรอบก็เอาเข้า air fry หยอดน้ำมันเล็กน้อย แค่ ทานนอกๆอะนะฮะ แต่ถ้า ไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไร พี่จุ๋มชอบกินแบบนี้ค่ะ ชอบกินปลาตัวเล็ก มันเตือนให้เหมือน สมัยอยู่ตะพานหินพิจิตรค่ะ อยากกิน ปลาที่ก็แบบตากแดดตอนน้อยๆอะนะฮะปลาซิว เนี่ยฮะเต้าหู้เห็นไหมฮะแกงเขียวหวาน คนอังกฤษชอบกินแกงเขียวหวาน นะฮะ ใส่โคจัด โคจัดหรือซุกินี่ค่ะ ผักเยอะเลยเห็นไหมฮะ แล้วก็มี ถั่วลันเตาในนี้ด้วย มันจูนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องรีบไปนอน เพราะว่าต้องมีการบูชาข้าวพระ เดี๋ยวก็ต้องจัดบูชาข้าวพระหน่อย มีขนมเค้กค่ะ ช็อกโกแลต แล้วก็ มีแอปเปิล มีกล้วย อาจจะปอกอ้ำส้มโอสวยๆ ถวายพระนะฮะ แล้วก็มีน้ำ เดี๋ยว วันนี้บาบาร่าแอนด์พอล จะมาอยู่ด้วยนะคะ เราก็ต้องจัดไปจัดการ เรื่องเอกสารอะไรต่างๆมากมายค่ะ เราจะได้มี เวลาอยู่ด้วยกันด้วย เพราะ ปกติ ก็ต่างคนต่างอยู่เนาะเขาอยู่นู่นเฮล3 ชั่วโมงจากเรา เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะคนนี้ นะ ถ้าจะ อยากเผ็ดเราก็มีน้ำจิ้ม นะฮะ อยากหวานอยากมันเราก็มี แกงฟักทองเหลืออีกนิดหนึ่งค่ะ แกงฟักทองนี่แบบ อร่อย เพราะพี่จุ๋มชอบกินฟักทองอยู่แล้ว นะฮะ ฟักทองนี่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน <coughs> เพราะแคลอรี่ต่ำต่ำมาก แต่มีเกลือแร่และสารอาหารสูง นะคะ พี่จุ๋มชอบแกง บวชฟักทอง กินได้เรื่อยๆ ลูกโตขนาดนี้เนาะฟักทอง กินไปเหลือครึ่งหนึ่งละ อร่อยค่ะเนี่ยแกงเขียวหวานใส่เต้าหู้ สมัยก่อนเนี่ยพี่ไม่คิดว่าพี่จุ๋มจะกินได้แบบนี้นะ แต่พอเรา เขาเรียกอะไร เราชินนะคะ พอเรากินแล้วเราสบายเนื้อสบายตัว นะคะ เราไม่ปวดข้อไม่เจ็บกล้ามเนื้อ กินแล้วติดใจ นี่ลูกสาวใส่ ตะไคร้มาด้วยในแกง ตะข่าตะไคร้อร่อย โซเปียทำอร่อย เลี้ยงลูกมาช่วยมาดูเราตอนแก่ดีจังเลย ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลค่ะ เป็นคนดูแลเราตอนแก่ ก็ไม่ได้ขอร้องเขานะ เขาสามารถที่จะไปมีบ้านมีอะไรของเขาเองค่ะ นะคะ แต่เขาก็มาอยู่ดูเรา การที่เขากตัญญูต่อเราก็เขาก็จะได้เจริญเจริญค่ะ นะคะ เรียกว่าเป็นบุญของเขา แล้วก็คงเป็นบุญที่พี่ทำมากับพ่อแม่ของพี่ ที่พี่ดูแลท่านอย่างดี ดูแลพ่อก่อนเสียชีวิต พาแม่ไปนั่งสมาธิ ให้แม่ได้ทำบุญ สุนทานทุกปี นะฮะ ทำบุญกฐิน ด้วยกัน คงก็ได้กลับไปเป็น แม่ลูกกันอีก นี่ค่ะ แกงเขียวหวาน เต้าหู้นี่ไปช่วย ปรับฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะ กะทิเนี่ยนะคะเป็น ไขมันซึ่งร่างกายสามารถสมองสามารถเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมาย คน ที่เขากินเผ่าที่เขากิน กะทิกันเนี่ย เขาอายุยืนยาวกันทั้งนั้นนะคะ ไม่เป็นอัลไซเมอร์เพราะว่า กะทิไปช่วยบำรุงสมอง ไปเป็นอาหารให้สมองนะคะอาหารสมองไม่ขาดอาหาร โอเคค่ะ ถ้าชอบมาคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ให้พวกเรามีสุขภาพแข็งแรง หน้าเยาว์วัยเห็นไหมเนี่ย เยาว์วัยไหม เดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีเนี่ย ดูสิ วันนี้นะ ทา ออยอะไร เดี๋ยวจะบอกอีกที มันแบบใบหน้าชุ่มชื่น ไม่เหี่ยว ไม่เหี่ยวเลยค่ะเนี่ยนะเห็นไหม เด้งอะ <laughs> เดี๋ยวจะมาบอกทีหลังนะคะ ว่าใช้น้ำมันอะไรทามันเด้งๆนี่ไม่ได้ทาอะไรเลย นอกจากไอ้น้ำมันตัวเนี้ย ไม่ได้ทาแป้งอะไรทั้งสิ้น โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวมาบอกกันอีกในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ ถ้าชอบไปคลิกไลค์คลิกแชร์ ถ้าชอบมากๆก็ส่ง star มาให้มั่งนะคะสวัสดีค่ะ พี่จุ๋มค่ะ